เลือด ไฟเห็นเลือดเลือดอีกแล้ว ฝันร้ายจะกลายเป็นดี search นี่มันเลือดคืออะไรฝันเห็นเลือดจะโชคดีมีชัยเฮ้ย78กูซื้อหวย มาแล้วมาแล้วเลขเด็ด
รางวัลเลขท้าย 2 ตัว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เลขที่ออก 7
7มา
9
9มาเฮ้ยเราซื้ออะไรนะ เรียบร้อย อย่าได้เจอกันอีกเลย
โอ๊ยเสียดายอะ ทำอะไรดีนะ อ๋อ Easy Life Present หวยบิงโก เพียงแค่เอาหวยแปะลงฟิวเจอร์บอร์ดและตัด ต่อด้วยทำตัวเลข0ถึง9แปะบนลูกปิงปอง เท่านี้ก็เรียบร้อย เกมบิงโกจากหวย ตัวเอง
อะไร
มาเล่นเกมกันเถอะ มาเล่นเกมกันเถอะนะ
เอาอะ ไม่เอา
นะตัวเอง นะเล่นเกมบิงโกกันเถอะ
บิงโกอะไรอะ
นะตัวเองนี่เขาทำไว้เนี่ยตัวเองมาดูสินี่
ไหน โอ้ โอ้
นี่ตัวเองลองอีกรอบนึงตัวเองลองอีกรอบนึง
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
เออนี่ไงตัวเองได้แล้ว
โอ้
นี่ เขามีเลขนี้อีกแล้วว่ะเขาชนะตัวเองอีกแล้วแหละ
ชนะนักใช่ไหม เก่งนักใช่ไหม งั้นมันไม่เหรอ นอน
อุ้ยตัวเอง
อย่ายึดอย่าขยับยึด
ร่วมแชร์ประสบการณ์ Easy Life ชีวิตง่ายง่ายกับเราได้ที่ www.facebook.com/easylifetube เพราะชีวิตไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ